ท่านอนท่านอน โอ้ยนอนหมีน้อยเอ้ย หมีน้อยนอน <coughs> โอ้ยเนาะ คือสิเครียดหนักเนาะมือไก่หน้าผาก อืมหมีน้อยเอ้ย <coughs> สวัสดีจ้าหมีน้อย หมีน้อย ดูท่าทางอ่ะ ดูท่าทางนอนอ่ะนะคงจะเครียดหนักนะ นอนมือกายหน้าผากเลยอ่ะ เครียดเหรอหมีน้อยจ๊ะ หมีน้อยเครียดหรอจ๊ะ <coughs> หมีน้อย <coughs> หมีน้อยนอนท่าโอ้โหหมีน้อยนอนท่านี้ ค่ะหมีน้อยนอนนะจ๊ะ ความน่ารักของน้องนะคะ หมีน้อยเครียดอะไรเหรอหมีน้อยจ้า หมีน้อยเครียดอะไรจ้า ทำไมหมีน้อยนอนมือไก่หน้าผากจ้า หมีน้อยเครียดเหรอจ้า <coughs> ดูค่ะ ดูค่ะ ความน่ารักน่าจังค่ะ พี่ภาคลูกค่ะพี่ภาค สวัสดีจ้าพี่ภาคจ้าลูกค่ะ ดูคนเครียดค่ะแมวเครียดไม่ใช่คนเครียด <coughs> แมวเครียดนอนมือไก่หน้าผากเลยค่ะ คิดหนักค่ะ <laughs> คิดหนักค่ะ <laughs> นอนมือไก่หน้าผากเลยค่ะ เครียดมากค่ะ <laughs> เครียดอะไรก็ไม่ยุ เครียดอะไรก็ไม่รู้นะหมีน้อยนะคะ ขณะนี้หมีน้อยกำลังนอนเครียดนะคะ มือไก่หน้าผากนะคะ <laughs> มือไก่หน้าผากเลยเครียดมากนะคะ กลางคืนเขาก็นอนเขาไม่ออกไปล่าหนูล่าไหนหรอก <laughs> ก็กินอิ่ม แม่เลี้ยงเขาอิ่ม ก็มีอาหารกินตลอดทั้งวัน ถ้าเขาหิวเขาจะไม่นอนเขาจะไป กินอิ่ม หนังหนังตาหนังหนังท้องตึงหนังตายาน <laughs> นอนอย่างเดียว นอนดีกว่านะฮะ ยังไงก็อิ่มแล้วนุชนุชเลี้ยงเราดีนะฮะ นุชเลี้ยงเราดีเราอิ่มแล้วเราก็เลย ต้องนอนนะฮะ <laughs> เราไม่ออกด้าเหยื่อให้เหนื่อยหรอกนะฮะ ใช่ปะ มีน้อยต้องต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ไม่นั้นหมีน้อยคงไม่ คงไม่นอนมือก่ายหน้าผากขนาดนี้ <laughs> เครียดหนักนุชเลี้ยงอิ่มนะฮะนี่ไม่ได้ออกไปล่าสัตว์ ออกไปล่าหนูล่าเขียดล่ากบ <laughs> งดทำบาปนะ <laughs>